สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเราอยู่กันที่ร้านแมคแคนยอนนะคะวันนี้วันนี้เป็นวันที่เรามาทำบุญกันเสร็จแล้วนะคะทำบุญเดือนสิบเสร็จแล้วทีนี้ประเด็นคือวันนี้เนี่ยเราได้นัดเจอกับพี่สาวของเรานะคะคนสวยนะคะแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะรุ่นน้องของเป็นรุ่นน้องของเรานะคะแต่ว่าเราถูกลวงดาวว่าเป็นรุ่นพี่ของเราอีกเมื่อกี้นะคะตอนสักครู่พบกับเขาเลยค่ะคนแรกค่ะพี่ซีซ่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ซีซ่าเขาวันนี้พี่ซีซ่ามาทำอะไรที่นี่คะ
ก็วันนี้ก็รับงานอีเวนต์ของ Yamaha นะคะ สิบ วันนะคะ ก็จะเป็นที่งานงานงานเดือน สิบ ใช่ไหมคะ ที่นครค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่บูธของ Yamaha เทียนชัยมอเตอร์ค่ะ
โฆษณาอะไรเลยนะคะ
ที่ทุ่งท่าลาดนะคะ ก็มา มาจองรถกันได้ค่ะ ในราคาพิเศษโปรโมชั่นของเรานะคะ สิบ วัน สิบ คืนค่ะ ดาวฟีโน่แค่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ แล้วก็ดาวเอ้ยดาวฟีโน่ หนึ่งพัน บาทค่ะแล้วก็นาโนเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ
โม้แล้วนะคะ โม้แล้วนะคะ
ค่ะ แล้วก็เพื่อนพี่ซีซ่าค่ะ
ให้ออกไปเลยค่ะ มาทำอะไรเหมือนกันครับมากับพี่ซีซ่าเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็เป็นพริตตี้กับพี่ซีซ่าเหมือนกัน มาได้สี่วันแล้วเหนื่อยมาก
รู้สึกวันนี้น่าน่าจะแห้งๆเลยนะคะไม่ได้แต่งหน้าใช่ไหมคะ
โซมใช่แล้วดาราพักผ่อน
โอเคค่ะเดี๋ยวเราพักผ่อนกันเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะรอก่อนว่ามีข้าวมาครบแล้วเราค่อยคุยกันอีกทีนึงค่ะ
사랑인가요? 그대 나와 같다면 시작인가요? 맘이 자꾸 그대 사랑한대요. 온 세상이 듣도록 소리치네요.